ณ กรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะ เมื่อราชาได้สวรรคตลง พระอริฏฐชนกได้ครองราชสมบัติและทรงตั้งพระโปลชนกพระอนุชาเป็นอุปราช ครั้นอยู่มาอมาตย์ผู้ใกล้ชิดได้ยุยงกราบทูลว่า พระอุปราชคิดไม่ซื่อจึงได้จับพระโปลชนกคุมขังเสีย พระโปลชนกทรงตั้งสัตย์อธิษฐานว่าหากพระองค์มิได้คิดทรยศต่อพระเชษฐาขอให้เครื่องจองจำหลุด โซ่ตรวนที่พันธนาการพระองค์จึงได้หลุดออก เมื่อทรงเป็นอิสระพระโปลชนกจึงหลบหนีไปชายแดน และรวบรวมกำลังผู้คนยกทัพมาตีเมืองมิถิลา ในการศึกครานั้น พระราชาอริฏฐชนกสวรรคตในสนามรบ พระอัครมเหสีที่กำลังทรงพระครรภ์อยู่ จึงรีบเสด็จออกจากนคร และด้วยพระบุญญาบารมีแห่งทารกในครรภ์ ท้าวสักกะเทวราชจึงช่วยเหลือให้เสด็จสู่นครกาละจัมปากะและได้รับอุปการะจากพราหมณ์ จนประสูติพระโอรสนามว่า มหาชนกกุมาร จวบจนมหาชนกกุมารเติบใหญ่และทราบความจริงแห่งกำเนิดแล้ว จึงได้ภาคเพียรเรียนวิชาไตรเพทและศิลปศาสตร์ทั้งปวงจนพระชนได้สิบหกปี จึงคิดอ่านจะแสวงหาทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วยการไปค้าขายอย่างต่างแดน เพื่อหาทุนรอนในการต่อสู้ชิงราชบัลลังก์คืน พระมหาชนกได้จัดหาสินค้าบรรทุกลงเรือพร้อมพวกพาณิชย์เจ็ดร้อยคน โดยมีจุดมุ่งหมายคือ เมืองสุวรรณภูมิ